สวัสดีค่ะโบนะคะโบก็ได้รับหน้าที่นะคะ มาทำสกู๊ปพิเศษนะคะ ในงาน Business Grand Award หรืองาน BGA นะคะ ของเราชาว Oxcat ในวันนี้นะคะ ทุกท่านเราก็จะเข้ามาดูบรรยากาศงานในวันนี้ค่ะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะโบก็ได้ยืนกับสุภาพสตรีนะคะ จะบอกได้เลยนะคะท่านนะคะ ตอนนี้นะคะรายได้แซงแพลตฟอร์มไปเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านข่าว President นะคะโค้ชกิฟซี่นะคะธีรพรไลเยอร์นะคะก็ตอนนี้นะคะรายได้เป็นอันดับ 2 ของบอสสวงไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้ววันนี้นะคะ ท่านก็ได้มาร่วมงาน BGA ของเรานะคะ แล้วก็อยากจะให้ท่านนะคะ ได้กล่าวถึงความรู้สึกกับงานในวันนี้ แล้วก็ ท่านมีทีมงาน เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ วันนี้ท่านได้กล่าวความรู้สึกขอให้ท่านกล่าวความรู้สึกนิดนึงค่ะ
ค่ะได้ค่ะก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ที่ให้เกียรติมาแชร์วิสัยทัศน์แบ่งปันผู้สำเร็จนะคะ ก็โค้ชกิฟซี่นะคะ ชื่อจริงชื่อธีรพรไรเยอร์นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ upline สายชีวิต upline สายตรง upline สายเฮง upline สายปังพ่อเสืองดีวงพร้อมภรรยาผู้บารมีของท่านน้องอรันดาพ่อมีนะคะ และอีกท่านหนึ่งนะคะ ผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มล้างโลกจนนะคะผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มมหัศจรรย์ Thank you so much Abhishek for the wonderful platform for amazing platform Thank you thank you for my heart นะคะ ถ้าไม่มีผู้ชายทั้งสองท่านนี้ไม่มีท่านบอสสวงดีวง ไม่มีท่านเอพิเชคก็ไม่มีโค้ชกิฟซี่วันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับแพลตฟอร์มดีๆขอบคุณสำหรับแพลตฟอร์มมหัศจรรย์จริงๆนะคะทุกท่านค่ะโค้ชกิฟซี่ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความฝันและโหยหาความสำเร็จทำไมโค้ชกิฟซี่ทำยังไงถึงมีรายได้แซงเจ้าของแพลตฟอร์มไปแล้ว ระดับ 2 ของโลกระดับ 2 ของไทย
และตอนนี้ทีมงาน
10 ประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ10
10 ประเทศ
กว่าประเทศทั่วโลก ตอนนี้ทีมงานของกิฟซี่อยู่ต่างประเทศนะคะ วันนี้แพลตฟอร์ม OXCAT นะคะ go to นะคะ International ทั่วโลก go to in the world นะคะ วันนี้กิฟซี่บอกเลยนะคะ แพลตฟอร์มมหัศจรรย์หนึ่งในของประเทศทั่วโลกก็คือ the best ก็คือ OXCAT NFT Pro นะคะกิฟซี่บอกเลยค่ะ จริงๆกิฟซี่ไม่ได้แข่งกับใครนะ แต่กิฟซี่แข่งกับตัวกิฟซี่เองนะคะ แข่งกับตัวคือขโมยเวลาของลูกของกิฟซี่8ขวบกับ12ขวบมาทำ OXCAT ถ้าวันนั้นถ้ากิฟซี่ยังตัดสินใจรีรอนะคะ ไม่ตัดสินใจลุยกับธุรกิจ OXCAT กิฟซี่คงไม่ได้เป็นระดับ 2 ของโลก วันนี้กิฟซี่ไม่มีเวลาแต่กิฟซี่ขโมยเวลาลูกมาทำ OXCAT กิฟซี่ตั้งใจว่า 1-2 ปีกิฟซี่ต้องมีรายได้หลักร้อยล้านแน่นอนจาก OXCAT NFT Pro ค่ะทุกท่าน ตอนนี้กิฟซี่ทำมา 1 ปีรายได้ประมาณเกือบ20 ล้านนะคะเพราะ ID ก็เกือบ10 ล้านแล้วกิฟซี่จะบอกเทคนิคความสำคัญกับความมุ่งมั่นตั้งใจวันนี้โค้ชกิฟซี่ผู้หญิงคนนี้ทำได้ คุณก็ทำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าใจคุณอนุญาตอยู่ที่ใจของคุณจะอนุญาตให้คุณรวยช้าเร็วๆนะคะทุกท่านอย่าเอากำแพงมากั้นกำแพงความสำเร็จของท่านคำว่าไม่มีคำว่าไม่มีเวลาคำว่ายังไม่พร้อมกิฟซี่บอกเลยค่ะไม่มีใครพร้อมหรอกแม้กระทั่งคุณแต่งงานกับภรรยาคุณท้องคุณก็ยังไม่พร้อมแต่คุณก็ต้องเลี้ยงใช่ไหมคะ
อืม
แต่วันนี้คุณทำธุรกิจออกแคทกิฟซี่บอกเลยค่ะว่าธุรกิจออกแคทเป็นแพลตฟอร์มมหัศจรรย์เป็นแพลตฟอร์มที่ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้คนร่ำรวยมหาศาลและเป็นแพลตฟอร์มที่ว้าวที่สุดในโลกใบนี้ก็ว่าได้นะคะทุกท่านสูญเสียที่ไหนมาเอาคืนที่ออกแคทค่ะ บาดเจ็บที่ไหนมารักษาที่ออกแคทค่ะ และทั้งชีวิตไม่เคยสำเร็จที่ไหนมาสำเร็จที่ออกแคทค่ะ ผู้หญิงคนนี้ทำได้ คุณก็ต้องทำได้ คุณทำได้ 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 คุณทำได้แน่นอน1,000,000%ค่ะเพราะแพลตฟอร์มออกแคทเป็นแพลตฟอร์มที่บังคับให้เรารวยนะคะทุกท่านตัดสินใจค่ะ หัวใจของการทำธุรกิจออกแคทคือหัวใจของการ up ตะกร้า
อืม
up ตะกร้าสูงสูงวันแรกที่กิฟซี่มาแล้วแรกกิฟซี่ไม่รู้หรอกว่าการ up ตะกร้ามันคืออะไรแต่กิฟซี่รู้แค่แผนธุรกิจว่า up ตะกร้าสูงสูงคนของ upline เราก็จะเป็นคนหนึ่งของเรากิฟซี่ก็คิดเช่นนั้น วันนั้นกิฟซี่ก็ตัดสินใจ up ตะกร้าไม่มีก็หาไม่มากิฟซี่ก็เอารถไปจำนะคะแต่วันนี้มันรายได้แบบไร้เพดานถ้าเราจะไปนี่สักครั้งหนึ่งแต่มันพลิกชีวิตเราเป็นระดับ2ของโลกคุณกล้าแลกไหมวันนี้ถ้าคุณไม่กล้าลงทุน
อืมอืม สุดยอด
คุณก็ไม่เห็นกำไร ถ้าคุณไม่กล้าเปิดใจกับทำธุรกิจคุณก็ไม่สำเร็จทุกท่านเชื่อมั่นเลยว่า
ค่ะ
วันนี้แพลตฟอร์ม o c c a t SF Pro ทำให้ท่านรวยแน่นอน อยู่ที่ใจของคุณท่าน ว่าคุณจะตัดสินใจรวยช้าหรือเร็วๆค่ะทุกท่านโค้ชกิฟซี่เป็นกำลังใจให้นะคะกิฟซี่ก็มีแค่หนึ่งสมองสองมือยังทำได้ คุณก็ต้องทำได้เช่นเดียวกิฟซี่เป็นกำลังใจนะคะ รักทุกคนอยากจะบอกเลยว่า o c c a t NFT Pro เป็น o c c a t ที่เป็นแพลตฟอร์มที่ the best แพลตฟอร์มที่ดีที่สุดสำเร็จด้วยกันที่นี่นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ให้โอกาสสวัสดีค่ะ
ค่ะสุดยอดค่ะขอบคุณค่ะสุดยอดจริงๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ชีวิตของผมตั้งแต่เยาว์วัยนะครับ ผมอยู่ในท่ามกลางของการไม่ยอมรับของครอบครัว ผมเป็นลูกคนเล็กก็ไม่เข้าใจนะครับ อาจจะเป็นด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจของเรา นะครับ ถึงขนาดต้องถามแม่นะครับ ผมใช่ลูกแท้ๆของแม่ไหม อายุ15หนีออกจากบ้านนะครับ ผมไปเติบโตเป็นหนุ่มอยู่ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ หาเงินกลับมาได้ก้อนหนึ่งมาขอบวช เขากลัวเงินที่เรามีอยู่ในมือไม่พอ แต่ผมถึงขนาดต้องกราบขอบวชด้วยตัวเอง วันที่ผมล้ม วันที่ผมเป็นหนี้เป็นสินด้วยความใจดี ผมทำงานโรงงานมีเงินเก็บหลักล้านครับ นะครับ สุดท้ายหมดตัวครับเพราะความใจดี แล้วก็มาเจอธุรกิจอีกหลายธุรกิจ นะครับ แต่มันไม่ทำให้ผมสำเร็จ มันตอบโจทย์ผมไม่ได้ ผมถึงขนาด ไม่มีเงินให้แฟนไปทำงานโรงงาน มันคือประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม มันคือความเจ็บปวดที่ส่งเสริม ผมไม่รู้หรอกครับว่าชีวิตผมเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันยากที่จะพูดครับ เพียงคำคำเดียวที่บอสพูดผมตัดสินใจครับ พี่เอผมสำเร็จแล้วพี่เอผมมารับพี่จะไปกับผมไหมขอบคุณบอสครับ ผมอยากจะบอก upline ผมครับว่าผมขอบคุณที่ท่านทำให้ผมมีชีวิตใหม่ในวันนี้ครับ วันที่ผมสูญเสียมากที่สุด แต่ผมกลับได้ความยิ่งใหญ่มากที่สุดคือได้ทีมของผมทั้งหมดวันนั้นครับ Crown President วันนี้เป็นของพวกท่านครับ โล่ที่ผมรับเมื่อกี้เป็นของทีมผมครับมันไม่ใช่ของผมคนเดียว ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคใดๆมันจะเกิดขึ้น คุณอย่ายอมแพ้ครับ อย่ายอมแพ้แต่อุปสรรค อย่ายอมแพ้กับโชคชะตา ขอให้เวทีนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ทุกคนว่า OKCAT และ GST สำเร็จได้ คุณต้องเชื่ออย่างสุดหัวใจ จินตนาการและความฝันของคุณต้องชัดเจนและมั่นคงอย่าให้ใครขโมยความฝันของท่านไป
โบนะคะ ยืนอยู่กับท่านนะคะ พันจ่าเอกทรงศักดิ์เดชล้นสังค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็พี่นุสานะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ วันนี้นะคะ ท่านก็รับราชการทหารอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ งาน BGA นะคะ อยากให้ท่านกล่าวความรู้สึกนิดนึงค่ะ เชิญค่ะ
ครับผม ก็ ในงาน BGA รอบนี้ เป็นงานที่ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุด เท่าที่ GST 95 เคยจัดมานะครับมันเป็นงานที่ทำให้ทุกคนมองเห็น ภาพความหวังความฝัน มองเห็นอนาคต มองเห็นว่าธุรกิจนี้ แพลตฟอร์มนี้ OxCat NFT Pro จะสามารถ ทำให้ ทุกๆท่านเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้มันเป็นแพลตฟอร์มที่ สั้นง่ายสบายรวยจริงครับแล้วเป็นแพลตฟอร์มที่พลิกโลกได้จริงๆในวันนี้ผมอยากจะบอกท่านว่า GST 95 รังสรรค์บรรยากาศ ให้กับทุกๆท่านจริงๆให้กับทุกๆคนจริงๆ ให้กับใครก็ได้ที่อยากประสบความสำเร็จ อยากจะมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น นั่นคือ GST 95 รังสรรค์ให้เราพร้อมกับแพลตฟอร์มมหัศจรรย์ที่ชื่อว่า OxCat NFT Pro ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้โบนะคะ ก็ได้ยืนกับท่านข่าว President นะคะ ท่านผอ.มนตรีมัทวีวงศ์นะคะ ท่านนะคะ อดีตนะคะ ก็เป็นผู้บริหารการศึกษาที่ผันตัวเองนะคะ เข้ามาทำออแคสนะคะ วันนี้ท่านรู้สึกยังไงมาฟังจากท่านกันเลยค่ะ
ครับก็สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีน้องโบแสนสวยนะครับ วันนี้นะครับเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ของเราชาวออกแคทชาว GST ทีมนะครับโดยเฉพาะเราเป็นบอร์ดบริหารร่วมอยู่ด้วยนะครับ เราก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ ได้ปรึกษาหารือในบอร์ดครับว่าจะจัดงานให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้น และงานนี้ถือว่าพวกเราทำ perfect ที่สุดและก็ดีที่สุดครับ ผู้คนของเราครับเข้ามางานนี้ รู้สึกว่าสร้างพลังได้ทุกจุดครับ เรามีการเรียนรู้ เรามีการส่งเสริมทำให้คนรู้จักเรื่องของตำแหน่ง ต่างๆนะครับ vital sign ที่จะทำให้เราสำเร็จนะครับ แล้วก็การ up ตะกร้าซึ่งเป็นหัวใจสำคัญหลักสำคัญ แล้วถ้าผู้คน up ตะกร้าขึ้นไปครับตำแหน่งมันจะมาเองนะครับตำแหน่งจะมาเองแล้วมันจะยิ่งใหญ่มากครับเราจะทำให้ผู้คนครับร่วมไม้ร่วมมือนะครับ งานต่างๆ พวกนี้เราจะ ในบอร์ดผู้บริหารเราจะปรึกษาหารือกัน แล้วทำให้มันยิ่งใหญ่ครับ แล้วคนของเรา ที่มาร่วมกับออกแคทในประเทศไทยหรือGST ทีมครับยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ และมีผู้สำเร็จมากมายครับ เรียกว่า ท่าน Diamond ครับมนุษย์เงินล้านในของเราครับเกือบ 200 ท่านครับ ถ้าพูดถึงตำแหน่งอื่นครับมีไม่น้อยเกือบเป็นพันคนครับ แล้วงานข้างหน้านะครับเราจะมีผู้คน เป็นหมื่นครับเป็นหมื่น เพราะว่าบอร์ดบริหารของเราและท่าน Diamond ท่าน Crown President ในทีมงานของเราครับปรึกษาหารือ แล้วเราจะ ทำให้มันยิ่งใหญ่ครับ แล้วก็สร้างผู้คนให้สำเร็จไปด้วยกัน เราจะร่วมไม้ร่วมมือแล้วชนะกันเป็นทีมครับ ไม่ใช่ชนะเฉพาะผู้บริหารหรือผู้ที่มาก่อนครับ เราจะชนะด้วยกันเป็นทีม เพราะฉะนั้นเราจะสร้าง ผู้นำอย่างต่อเนื่องครับ สร้างผู้นำ Silver ครับ แล้วก็สร้างผู้นำ Emerald Gold แล้วก็แพลตินัมและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราโฟกัสจริงๆคือสร้าง Diamond ให้เกิดขึ้นแล้วขึ้นเล่าครับ อีกไม่ช้าไม่นานครับ เป้าหมายของท่านบอสสวงครับพูดไว้ชัดเจนครับ ปี 67 นี้เราจะรวมพลังทีมกันทั้งหมดครับ จะสร้าง Diamond ให้สัก อย่างน้อยๆครับ1,000 รหัสขึ้นไปครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะโบก็ได้ยืนอยู่กับสุภาพสตรีนะคะที่เป็นระดับ top ของ GT นะคะแล้วก็โบแอบได้ยินมาว่าท่านนะคะก็เป็นกำลังสำคัญของ Phoenix Team นะคะแล้วก็ว่าที่Crown President นะคะวันนี้นะคะสวัสดีท่านโค้ชอ่อง
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณปณิศิลาคำพิระแล้วก็โค้ชเป็กนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
อาทิปัตย์ห้วยงามนะคะทุกท่านว่าวันนี้นะคะก็อยากให้ท่านมากล่าวถึงเคล็ดลับในการที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ประสบความสำเร็จได้จากระบบแบบนี้ค่ะ มันทำให้เรามีความก็เรียกว่ามั่นใจในธุรกิจเนาะ เวลาเรามาเห็นระบบใหญ่อะค่ะเพราะเมื่อเราประทับใจแล้วก็เห็นความมั่นใจในธุรกิจ เราก็ไปบอกต่อ แล้วก็เชิญคนเข้ามาดูระบบที่ใหญ่แบบนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมากกว่า 2,500 ชีวิตอยู่ที่นี่ค่ะ วันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ภาพความสำเร็จ ภาพคนที่ขึ้นรับตำแหน่งที่มีรายได้จริงบนเวทีอะค่ะ มันเยอะมากจนที่สามารถทำให้ธุรกิจออแคสอะค่ะ เป็นที่ประจักษ์ว่าเป็นธุรกิจที่ยอดเยี่ยม เป็นแพลตฟอร์มระดับโลกนะคะ แล้วก็สามารถสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ได้อย่างดีมากๆเลย ระบบยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ ไม่เคยที่จะพลาดในงานดีๆ แบบนี้ก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จได้ ที่สำคัญนะคะ ถ้าวันนี้เราทำคนเดียวคงจะยาก แต่ถ้าพาคนเข้ามาเห็นภาพง่ายกว่ามาก ๆ เลยค่ะน้องโบ
สำหรับ o c a t นะครับก็มั่นใจมาก ๆ ครับเกี่ยวกับระบบของ o c a t ที่เขียนอยู่บนบล็อกเชนแล้วก็ใช้ Smart Contract ในการ เขียนเข้าไปนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ แล้วก็การจ่ายของ o c a t นี้ก็คือจ่ายออก 100%ครับทำให้มั่นใจกับแพลตฟอร์มตัวนี้มาก ๆ ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สุดยอดเลยนะ ขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมี
สวัสดีค่ะน้องโบ
คุณธนันบุญธรรมนะคะท่านข่าว President ของเรานะคะ
ใช่ค่ะพี่หมี
ท่านก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ ท่านก็ได้มาร่วมงาน BGA ของเราด้วยนะคะ อยากจะให้พี่หมีนะคะ กล่าวถึงความรู้สึกในงาน BGA ของเราครั้งนี้ด้วยค่ะ
โอ้โห การจัดงานของ GT 95 ในครั้งนี้นะคะ สุดยอดและเข้มข้นมาก ๆ เลยค่ะทุกท่าน พี่หมีรู้จัก แพลตฟอร์มของ o c a t เนี่ย พี่เข้าร่วมทุกครั้งเลยนะคะ ตั้งแต่ฐานทัพอากาศดอนเมืองเข้าไปครั้งแรก พี่หมีไปเจอ ความอลังการและความยิ่งใหญ่ของระบบนะระบบออฟไลน์
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ขบวนเกียรติยศเลย พี่หมีประทับใจมาก ๆ แล้วพี่หมีก็จินตนาการค่ะ ว่าเราจะต้องเป็นหนึ่งในเวทีนั้นในครั้งหน้านะคะ ครั้งที่สองพี่หมีก็ไปอีก นำคนไปมากกว่าเดิม ไปรับรางวัลด้วยนะคะ ครั้งนั้นรู้สึกว่าจะเป็น แพลตินัม
อืม
นะคะ ขึ้นแพลตินัมเลยนะพี่หมีนะไม่ได้ผ่าน silver gold อะไรเลยนะคะ ด้วยความเชื่อมั่นเชื่อมือและก็เชื่อถือในระบบแล้วก็ แพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็ องค์กรผู้นำบอสบอร์ดบริหารทุกท่านน่ารักมาก ๆ พี่หมีชอบค่ะ เป็นอีกหนึ่งที่อีกหนึ่งธุรกิจที่เราหาที่ไหนไม่ได้เลย ถ้าไม่มาสัมผัสจะไม่รู้จริง ๆ ค่ะว่า GST 95อบอุ่นมาก ๆ นะคะ สามารถสร้างความร่ำรวยนะคะ ความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมาก ๆ แล้วถ้าท่านถือครองแพลตฟอร์มของ o c a t NFT Pro ท่านคือคนล้ำสมัยแน่นอนค่ะ
โอ้ยสุดยอดขอบคุณมากค่ะพี่ผีของเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักจริง ๆ ด้วย บ๊ายบาย ค่ะโบก็ได้อยู่กับท่านผู้นำสูงสุด แล้วก็เป็นผู้นำที่มีความสำคัญที่สุดในงาน BGA ในครั้งนี้นะคะ ท่านประสงค์ดีวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โบก็ให้ท่านนะคะ เล่าถึงความรู้สึกนะคะ ในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ แล้วก็มีความ ยินดีกับ GST 95 แล้วก็มีความยินดีกับออแคสยังไงคะ
โอเคครับ พูดถึงนะครับ OrgCat มันเป็น นวัตกรรมการเงินสมัยใหม่ที่เข้ามา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างรายได้ผ่านแพลตฟอร์ม OrgCat ได้เลยนะครับ แล้วทีนี้ พอเราสามารถที่จะ นำพาคนเข้ามาก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น เราสามารถมีคนติดตามเรามา แล้วก็พอเขาติดตามเรามาเสร็จ เราก็ สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จเราก็มีการจัดงานพูดถึง BGA ครั้งนี้ครับตื่นเต้นมากๆมีคนที่ทำรายได้หลักล้านหลายคนแล้วก็มีคนที่เข้ามาในธุรกิจเราเนี่ยเยอะแยะมากมายครับวันนี้คนหลายพันคนที่เข้ามานี่คือระยะเวลาเพียงแค่2 ปีเท่านั้นเองแล้วผมเชื่อครับว่า อนาคต จะเติบโตไม่ต่ำกว่า 50,000 คนภายใน1 ปีแน่นอนนี่คือการเติบโตที่จะเกิดขึ้นครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะแล้ววันนี้นะทุกท่านค่ะก็ได้รับฟังนะคะวิสัยทัศน์ของท่านแล้วนะในการจัดงาน BGA ในครั้งนี้นะคะ และท่านจะพาผู้คนนะคะเป็นสู่มนุษย์เงินล้านนะคะได้อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะบอส
ครับขอบคุณครับ
นี่คือบรรยากาศงาน BGA ในครั้งนี้นะคะคนกว่า 2,000 คนนี้ค่ะที่เข้ามาร่วมเป็นครอบครัวออกแคทไปกับเรานะคะแล้วก็เราก็จะสำเร็จไปด้วยกันนะคะแล้วงานในครั้งนี้นะคะจัดได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะทุกท่านแล้วก็งานครั้งถัดไปนะคะเราจะจัดยิ่งใหญ่กว่านี้อีกแล้วเรามาดูกันนะคะวันนี้นะคะโบนะคะขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย